มาเราจะหาคนเลี้ยงสเต็ก
ผมไปซื้อสเต็กกินคนเดียวได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงอาจจะได้กินฟรีนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันก็ใช่แต่มันอาจจะต้องมาเลี้ยงทั้งวงเนี่ยแล้วมันกินกันดุด้วยแต่ละคนกูปกติกูกินนิดเดียวอ่ะ
เออคือหิวข้าวทุกครั้งต้อง
ก่อนถ่ายคุยกันแล้วไงสเต็กไง
เอาเหรอ
และรอบนี้ฮะแก้กติกาจากรอบที่แล้วที่คนบอกว่ามัน
อ่ะ
stack แล้วมันดูแบบเอ้ยแพ้ง่ายไป
อ่า
รอบนี้เราเป็น
ครับ
life point เลย3แต้มก่อน
ครบ 3 แต้มก่อน
ปุ๊บก็เกมหยุดใครโดนไปเท่าไหร่มันก็จะกระจายกันแล้ว
อ่ะ
ก็ลงชื่อเท่านั้น
ลงชื่อเท่านั้นนะ
อ่า
แต่ว่าทุกคนก็ยังมีคนละหนึ่งอยู่นะคนที่รอดหมดอ่ะ
เฮ้ยรอดหมดก็รอดดิ
เฮ้ยรอดแล้วก็รอดเลย
เฮ้ยเอาครั้งที่แล้วเราเล่นมันมีคนละบัตรเป็นขั้นต่ำไม่ใช่เหรอ
เออ ใช่ตอนนั้นมันมีแค่หนึ่งนะ
มันไม่เหมือนกันแล้วไงวันนั้นก็วันนั้น
มันไม่เหมือนกัน
วัน
ดิ
แล้ว
นั้นส่วนวันนั้น
แล้วนี่เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วยเพื่อให้ง่ายต่อ เราเนี่ย
เดี๋ยวสลับกันไปเดี๋ยวภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้างมาหัวข้อเลยดีกว่า
สัตว์ง่าย
อ่ะมา
อ่ะชื่อสัตว์ไปอ่ะถ้าสมมติว่าชอช้างผมเรียกชะโดนี้นับสัตว์ไหม ชะโดมันปลาดิ
ไม่ได้อันนั้นมันชนิดอันนั้นมันชนิดเราเอาเป็นสปีชีส์
เออ อ๋อ
สปีชีส์
ได้
ไม่เอาสายพันธุ์ด้วย
เอาสายพันธุ์ก็ได้เอางั้นน่ะ
เอางี้แค่
เอาอะไรอีก
มันคนละคำกันก็พอไหม
เอาสัตว์แล้วกันเป็นสปีชีส์ที่มันเอาที่มันมีอยู่จริงๆนะ
เอาลองดู ก่อนลองดู
ใครก่อนโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย เอาอยู่งานมึงกับกูอะ
ว่าใครคนแรกเหรอ
เออ
เอาออกคนแรกเหรอ
ว่าใครเลี้ยงมั้งอีอ่ะ
ออกคนแรกเหรอ
คนแรกๆมันดีไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรองั้นเอา
คนแรกๆมันดีควาย
พร้อมถ่ายไหมเนี่ย
ชนะได้เริ่มก่อนนะ
ชนะเริ่มก่อน
แล้วก็วนขวาไปยิงชกอ้าว
อ่ะคนสุดท้ายเดี๋ยวกันนะ
พร้อมนะพร้อมแล้วไป ปลา
กูบอกกดเบาๆ
ไก่
ควาย
ช้าง
หนอน
กดด้วย
เฮ้ยไม่บอกทำไมวะ
เอ้ยบอกทำไม
ม้า
เสือ
ไดโนเสาร์
เต่า
ลิง
ยีราฟ
เฮ้ยหาไม่เจอมองไม่ออกพ้นอ่ะ
นอหนู
หนู
หนู
หนูเขียนไง
หนูมันก็ฟิก แล้วมันทำมันเบิ้ลได้ไหมอ่ะเอาตัวหน้าสุดเลยใช่เหรอ
ใช่
เนี่ยภาษาไทยเราอะนอตัวเนี้ยมึงเรียกนออะไร
ก็นอหนูไง
แล้วทำไมพูดหนูไม่ได้อ่ะ
มันขึ้นด้วยหอหีบอ่ะ
โอเคก็คือไม่เอาคำกล้ำอ่ะก็ไม่รู้ไงไม่รู้ขอโทษได้ปะล่ะ
เอาหนึ่งแล้วนะ
ไม่ต้องขอโทษโดนไปหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มอ่ะทีนี้ผิดที่มึงเริ่มที่มึงนะ
ให้มันคิดหัวข้อใหม่ไหม
เดี๋ยวกูคิดให้เอาชื่อสปีชีส์ต้นไม้เล็กใบเลี้ยงเดี่ยว
ให้มันเล่นคนเดียวกูเข้าใจ จริง
ถ้ากูคิดออกอันนึงกูจิ้มกดเลยนะ
อ้าวสวยต้นกล้าเลยนั่นน่ะ
เพลงไหม ร้องเพลงแต่ร้องเพลงสักท่อนหนึ่ง
ต่อเพลง
เนื้อเพลงอ่ะอันนี้ผมต้องผมระวังเลยนะถ้ายอยักษ์อย่านี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าไม่ได้ถือว่า
อ่างเลย
เริ่มที่คุณเจงพร้อมยัง
กดดันหมดแล้วร้องเพลงก็ไม่เก่งด้วยเฮียโดนแน่ๆเลยว่า
เฮ้ยท่อนเดียวเอง
เอานะ ออกมาเต้น
จากวันนี้ จะมีเรา
ช้าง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 
เฮ้ย มันเป็นเพลงเราแล้วนาย
ไม่แต่เขาร้องเพลง
ต่อเพลงเอาต่อเพลงเหรอ
เออ
อะไรอะไร
อะไร
อะไร เมื่อกี้ไปจุดเลย
มึงรีบกดอ่ะแล้วมึงไม่ร้องอ่ะ
ยอมเลยได้ยอมเลยได้
บอกต่อเพลง
โอ้ยังไม่ได้โชว์น้ำเสียงเลย
ต่ออีกรอบไหมรอบไหม
แล้วเมื่อกี้ยังไง
ช่วยโดนเอง
ช่วยโดน
เมื่อกี้โดนแล้วนะ
ช่วยโดนเอง
แต้มนะช่วยหนึ่งแต้มนะ
ร้องเพลงสักท่อนหนึ่งไม่ใช่ชื่อเพลง
โอเคโอเค ด้วยความคิดถึง
แม่แม่แม่ปิดทีวีหน่อยแม่
ไก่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 
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า
นาเป็นน้องแม่
I say
แล้วกดก่อนอีกแล้ว
goodbye
ไม่เป็นไรกูซวย
กดยังกดยัง
เวลามันก็
โอเค
ประตูห้องเช่ามี
มัวแต่ร้องไอ้เหี้ย
เพลงมันช้า
มึงก็ร้องประตูห้องเช่ามีรองเท้า
มันเป็นเพราะจุ้ยเปล่ามันกดแล้ว
อายเขากดไงมันอายมันขึ้นอาย
เวลากูเสียไปเยอะไงกูไม่งั้นกูร้องได้จนจบ
ลากยาวเกินไป
กลายเป็นว่าตอนนี้พี่จ๊อบหนึ่ง
หนึ่ง
หัวข้อใหม่ดีกว่า
อาชีพไหม
ได้
อาชีพเนี่ย
ได้
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ใช่
เริ่มที่ผมนะ
ครับผม
เด็กปั๊ม
สวัสดิการกอง
ช่างประปา
ตำรวจ
ทันตแพทย์
มาม่า
มาสั่ง
มาม่าสั่ง
โอเค
เอ้าแล้วงงเลยไอ้อะไรวะเนี่ย ขายข้าว กูไปหลุดอยู่ตรงมาม่ามันเนี่ย
เขารู้กันมาม่าคือมาม่าสั่ง
ไม่รู้กูไปอยู่ตรงมาม่า
สาธุไม่รู้จริงเหรอ
มีสติเลยว่ะ
เอาหัวข้อ
อ่ะหัวข้อใหม่
ของกินนะ
อาหาร
กิน
อาหารนะเป็นชานมมางี้ได้ไหม
ได้
ถือว่าได้นะ
อะไรที่แดกได้นะ
ของกินทั้งหมด
เริ่มเลยชานม
ราเมง
ไข่เจียว
เฮ้ย ปลาดิบ
ต้มเปรต
เฮ้ยเนี่ยพากูงงอีกแล้วเสือร้องไห้
ห่อหมก
ลาบ
หมกไก่
เฮ้ย หมกขออีกหมกขออีก
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตัวใหม่เอาเป็นประเทศ
เอาเฉพาะในโลกใช่ไหม
ในโลกจักรวาลอะไร
ถามให้มันเคลียร์
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอานะไทย
ปากีสถาน
เขมร
เอ๊ะได้เปล่าวะ
ลาว
ได้โคลัมเบีย
รัสเซีย
สหรัฐอเมริกา
อะไรอ่ะนึกไม่ออกเลยว่ะ ไม่มีเลยว่ะ ไม่มีสติว่ะ
ไม่มีสติเลยอูกันดาอย่างงี้นอร์เวย์อย่างงี้
ก็พวกมึงนึกออกนะกูรู้ คือมันนึกอะมันนึกได้แหละแต่กูนึกไม่ออกได้ร้อยครบสามเลย
เรียบร้อยจบเกมไอเจง3ไอจุ้ย2กู1
มันกลัวจะน้อยไปผมขอชิงกับต้นกล้าได้ไหม
ตัวเลย
ตัวเลยหนึ่งใบ ต้องลงไป กลัวน้อยไป
แป๊บนะมึงจะอยู่มึงก็รอดแล้วมึงเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง
ไม่
ทำไม
เพิ่มความสนุกนิดนึง
ทำให้คนดูกัน
จบเร็วอ่ะ
โอเค
ใช่
แล้วแต่คุณ
รอดสองคนมันดูไม่สนุกรอดแค่คนเดียวยังดูโอเคฮะ
เป็นผู้
ชนะที่หนึ่งเดียวไง
ใช่เป็นผู้หนึ่งเดียว
ครับ
เอาหัวข้ออะไรเนี่ยให้คิดเลย
หมวดสัตว์เดี๋ยวผมจะคอยจับผิดให้
ปู
ช้าง
พยูน
ไก่
ม้า
ควาย
ยีราฟ
เสือ
ลิง
เต่า
จิงโจ้
เหี้ย ก็เป็นสัตว์อ่ะ
เฮ้ย
อึ่งอ่าง
ขี้ข้าง
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ขี้ข้างๆก็
อะไรวะ
กบหรือนี่ไงเขียดไงขี้ข้าง
อะไร
เจอ
เป็นไงเจอขี้ข้างๆขี้ข้าง
แล้วเนี่ยเวลาเจอคำแปลกๆแล้วก็เราเอาออกจากหัวไม่ได้เลยว่าแบบไอ้เหี้ยมันรอดเหรอวะ
ใช่
คือช่วยรู้ไงคือถ้าช่วยรู้คือมันโอเคไงแต่มัน
ใช่ไง เขียด
ใช่
ไม่รู้มันเรียบร้อยไง
ไอ้พวกคำช็อตนี่มันพาเรา
โอ้ ช็อตเลย
ช็อตใช่แม่งช็อตจริง
มันพาก็เหมือนก็กูมาม่าแหละ
โดนช็อตจริง
เนี่ยแต่เราเข้าใจนะ
เข้าใจเคียงข้างไง
นี่ก็เข้าใจ
อะไรนะโทษ
มาม่าก็เข้าใจ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ
เคียงข้าง
มึงกอภาพไปดูเลยแม่งยังเฮ้ยมากูอยู่เลยโอ้โห
มึงมากูตัวเปล่า
เฮ้ยเพื่ออะไรอ่ะ
คำอุทานอันนี้เรียกคำ
เล่นขับไม่เล่นเว้ยกูโดนไปตั้ง3แล้ว
เพื่อคนดู
เพื่อคนดู
มันเพื่อคนดูหรือเพื่อพวกมึงเนี่ย
เพื่อคนดู
มันยังไงแล้วสมมติว่าเล่นคำอุทานยังไงแบบ
อันนี้พอพานมึง
เฮ้ย
ไอ้
ขอให้ไปสวรรค์ อะไรอ่ะ
อุทานอะ ป้าเอ้า
จัน
ตาย
ไอ้ช้าง รักนะเฮ้ยเฮ้ยอุทานป่ะอุทานป่ะ
อุทานป่ะ
ช็อตช็อตช็อต
รักนะรักนะ
แมตช์นี้
หยุดโลกอ่ะหยุดโลก
เฮ้ยแมตช์การกุศล
เว้ยแมตช์นี้กูอยากเห็นไอ้หลุยด้วย
เออน่าสนใจ
น่าสนใจอ่ะโอเค
โอ
ยอดกระปุก
เกมหยอดโชว์เลยโชว์ไปดิ
้ สามใบเต็มสามใบเต็มอ้าวเจงที่หนึ่ง เจงที่สอง
แล้วก็เจ๊งเดอะเติร์ด
แล้ว อะไร สาม
เจ๊งเดอะเติร์ดเอาหนึ่งใบ
แล้วก็หนึ่งอัน
ต้นกล้าหนึ่งใบ
ช่วยสองใบ
ช่วยอ่ะ
ผมหนึ่งใบ
เขย่าดีๆนะ
โอเค ยาวไปมา
พร้อมพร้อมพร้อมมาแล้วมาแล
อะไร เอ๊ะแต่
แล้วมาแล้
ว
โอ้ย้แหมคนละสองชิ้น
ว เน้นอิ่มดิ
ก็เดี๋ยวดูว่ามันเป็นของใครแค่นั้นแหละ
อันนี้คือเราจะ enjoy กันก่อนใช่ไหมก่อนจะรู้ว่าใครเป็นผู้
คือเราจะกินให้หมดก่อนเพราะถ้า
โชคดี
นี่เลยก่อน
รู้ก่อนเนี่ยกินข้าวไม่อร่อย
กินขมขื่นดีกว่ามั้งสนุกกว่าเยอะ
กินแบบขมขื่นดีกว่า
เอาจะเอาเลยเหรอ
ก็มาดีครับ
เลยครับ
จับเลยครับ อ่านพี่อ่าน
ใช่ครับ
จุ้ยค่ะ
โอ้ ใครนะ
ไอ้เหี้ย
จุ้ย
ไอ้จุ้ยเหรอ
ขอบคุณมากครับ
เรียกมาแล้ว
โจ้เอ้ย
และไอ้จุ้ยเพิ่งทำเก้าอี้ร้านเขาหักด้วย
โอ้ยอะไรอ่ะมาแล้วก็ทำเก้าอี้เขาหักมีอะไรวะ
เฮ้ยสั่งเพิ่มทันป่ะวะเพื่อน
ไม่ได้เขย่าหรือเปล่า
อายาวนะ
คนแพ้มันก็นี้แหละว่ะรู้สึกหิวข้าวขึ้นมาเลยตอนแรกกินไม่ลงด้วย
ครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์กันลงมาเยอะๆครับอยากเห็นใครเล่นแนะนำกันได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมา
แนะนำหมวดแนะนำลื้อกันได้นะ
ใช่แนะนำหมวดแนะนำอะไรกันได้เดี๋ยวเราจะเล่นแล้วเดี๋ยวบทลงโทษเราอาจจะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆอยากเห็นโดนลงโทษอะไรเอาก็ได้วันนี้ขอกินก่อน
ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดกระดิ่ง
ฝากไลค์ฝากแชร์ครับฝากกดกระดิ่งด้วยแล้วก็คลิปเราลงทุกวัน
แล้วก็ subscribe
อังคารและพฤหัส
โนพฤหัสและเสาร์
คลิปเราลงทุกวันอังคารและเสาร์
พฤหัสและเสาร์
พฤหัสและเสาร์
คลิปเราลงทุกวันพฤหัสและเสาร์นะครับเวลา 5 โมงเย็น
ฉลองกันหน่อยวะเฮ้ย
เฮียข้าวไม่อร่อยเลยไม่กินเลยไม่กินแล้วเฮีย
เอาวางง่ายหน่อย
เดี๋ยวกินเองเดี๋ยวกินเอง